สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับทางไปสนามบินนะครับ กับรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะครับ รวมรถกระบะตอนเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวโฟวินนะครับ ตอนเดียวคอกรั้วพอลอยนะครับคอกรั้วธรรมดาตอนเดียวตู้ทึบนะครับ ตู้ห้องเย็นตู้แห้งต่างๆนะครับสำหรับใครที่แบบ ผ่านไปนะครับ สนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ ผ่านเข้ามานะครับ แวะได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ป้ายใหญ่ๆเลยแบบนี้นะครับ ทุกคน อ่า เป็นรูปม้าคู่สีเหลืองนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังตามหาเป็นรถตอนเดียวนะครับโฟวินนะครับ Isuzu D-Max Mitsubishi Triton หรือว่าจะเป็น Toyota Revo นะครับหรือว่าใครที่เป็นสายรถตู้ทึบนะครับ ราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ผ่อนเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถ ตอนเดียวตู้ทึบนะครับ ทุกคนอยากเอาตู้ไปใส่คอกอยากเอาคอกไปใส่ตู้ก็บอกได้นะครับ นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากนะครับ หรือว่าจะเป็นรถ Revo Cab นะครับ D-Max Cab อ่าตอนเดียวโฟวินใส่คอกรั้วอ่ามีเยอะมากอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวพาเพนกล้องไปดูหน่อยในส่วนของ ตัวรถนะครับนี่ในส่วนของตอนเดียวโฟวินนะครับมิตซูบิชินะครับนี่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ อ่าไม่หลักหมื่นนะครับคันต่อไป ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่สองหมื่น Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับสีทองเรนโบว์สียอดฮิตสีหายากเลยนะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับทุกคนเป็น Revo นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่หมื่นแปดตัวนี้นะครับนี่จำป้ายทะเบียนไว้เลยทุกคน ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่มีด้านหลังด้วยนะครับทุกคน อ่ามีเยอะมากนะครับอาจจะพารีวิวไม่หมดนะครับจอดอยู่ สองสาขานะครับจอดอยู่ ของเรามีทั้งหมดสี่สาขานะครับนี่สุราษฎร์บุรีรัมย์แล้วก็กรุงเทพนะครับนี่คันนี้ปีสิบแปดไม่สี่หมื่นนะครับ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ รถทุกคันนะครับปรุงแต่งยางใหม่นะครับแม็กใหม่นะครับบันไดด้านข้างกันชนท้ายให้ครบจบเลยนะครับซุ้มล้อคิ้วล้อนะครับสำหรับตอนเดียวโฟวินอ่ามาในส่วนของรถ ตอนเดียวตู้ทึบกันหน่อยนี่ จอดอยู่นะครับราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าบาททุกเท่าอ่าเท่านั้นแล้วตู้ได้ตู้ใหม่ทุกคันนะครับจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะครับความสูงสองเมตรสิบอ่าตู้นะครับผมเป็นตู้แบบนี้เลยนะครับนี่ข้างในเป็นไม้กระดานอัดนะครับ คือสวยมากแล้วครับบรรทุกประมาณ สองถึงสาม ตันได้สบายๆเลยนะครับเป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สาม อ่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สองจุดสี่ นะครับนี่เป็นล้อกระทะบรรทุกแบบนี้เลยนะครับ ตู้นะครับนี่ สองเมตรสิบนะครับ อ่าได้ดูนิดหนึ่ง อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับรถตอนเดียวตู้ทึบนะครับ นี่ปรุงแต่งเป็นเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นกันชนท้ายนะครับหนึ่งฝั่งนู้นเลยนะครับ ใครแบบสนใจคันไหนชอบคันไหนสอบถามได้นะครับสำหรับรถตอนเดียวตู้ทึบนะครับมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ สนใจรุ่นไหนสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับทุกคน นี่ กระบะสี่ประตูก็มีนะครับ นี่มีทั้ง Isuzu D-Max Toyota Revo นะครับเกียร์ออโต้นะครับยกสูงมีจัดให้นะครับนี่กระบะเก็บนะครับ Revo และ D-Max นะครับราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ D-Max จะเอาเป็นแต่งซิ่งนะครับจะใส่แม็กใหม่ยางใหม่ทุกคันเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับนี่เข้ามาใหม่สองคันนะครับด้านหลังเลยทุกคนนี่จะเป็นรถอ่าตู้เย็นนะครับแล้วก็รถ ตู้ทึบเข้ามาใหม่แล้วก็ข้างหลังเป็นศูนย์บริการถ่วงล้อครบจบเลยที่เดียวนะครับตอนนี้โฟวินนะครับนี่ ใส่คอกรั้วนะครับ ความสูงสิบอ่าเมตรแปดเนาะเมตรแปด อ่าหรือว่าสิบชั้นครึ่งนะครับ ก็เป็นโฟวินนะครับก็บรรทุกได้ อ่าเป็นโฟวินบรรทุกได้ตันสองตันสองตันสามตันสองตันประมาณนี้นะครับอยากบรรทุกหนักก็เอาไปเสริมเนบนะครับทุกคน นี่ได้ยางใหม่แม็กใหม่ทุกคันเลยนะครับ อ่า ให้ดูในส่วนของรถคอกรั้วพอลอยหน่อยเรามีราคาเริ่มต้น สี่แสน กว่าบาทนะครับก็ไม่เริ่มต้นหลักพันเลยนะครับนี่ รถทุกคันนะครับเออปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นแหนบสาเหล็กตรงเตงสกีโชคให้คู่นะครับบรรทุกสบายๆเลย สี่ถึงห้า ตันนะครับสำหรับรถคอกรั้วพอลอยของเรานะครับนี่ Isuzu D-Max และ Toyota Revo นะครับความสูงก็สิบชั้นครึ่งเป็นแป๊บน้ำมันเซมเลนนะครับคู่หน้าก็ปรุงแต่งเป็นล้อแม็กแต่งให้นะครับเกือบทุกคันเลยแล้วก็ล้อหลังจะเป็นล้ออ่ากระทะบรรทุกนะครับเขาเรียกว่า ล้อเออล้อพอลอยนะครับทุกคนนี่ เคยสนใจคันไหนก็สอบถามได้นะครับจองเริ่มต้นเพียงร้อยเดียวเท่านั้นนะครับมีโปรโมชั่นส่งฟรีหรือรับเป็นส่วนลดนะครับ ห้าพัน บาทมีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสองครั้งนะครับ สองหมื่น กิโลนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะครับลูกค้ามีเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับประวัติอาชีพของผู้ซื้อนะครับสำหรับใครที่แบบสนใจนะครับอยากซื้อรถกับน้องกาฟิวนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับทางช่องทางศูนย์หกห้านะครับเจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งนะครับเบอร์น้องกาฟิวศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับเคยอยากซื้อรถกับน้องกาฟิวนะครับเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ติดต่อ ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย